สวัสดีนะครับเรียนเพื่อนสื่อมวลชนแล้วก็ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ต้องมาแถลงข่าวแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีการ นิรโทษกรรมนะฮะบรรดาผู้ชุมนุมทางการเมืองทั้งหลายนะครับแต่ปรากฏว่าเราทอดเวลายาวนานมาตั้งแต่หลัง สิบเก้า กันยายน สี่เก้า เป็นต้นมาจนวันนี้มันขึ้นไปที่เจ็ดแล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ยังมีปัญหาคือผู้ชุมนุมทางการเมืองผู้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองหลายคนหลายกรณีนะครับยังถูกจับกุมคุมขังอยู่บางท่านอาจจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาแต่ก็ยังมีคดีติดตัวต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันต่อไปอีกนะฮะ แล้วในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเนี่ยคือ คนที่เข้าไปร่วมชุมนุมนะฮะเป็นแกนนำบ้างหรือว่าเป็น ฝ่ายนำของต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมานะครับแล้วก็ไปดำรงตำแหน่งต่างๆนะฮะด้วยสภาพการแบบนี้นะครับมันทำให้ ต้องมานั่งคิดกันนะครับต้องมานั่งเสนอกันอย่างนี้ว่ามันมีวิธีการไหนแบบใดบ้างที่เราสามารถจะเสนอ เป็นข้อเสนอในทางกฎหมายเนี่ยออกมานะเพื่อจะ นิรโทษกรรมให้กับผู้ชุมนุมทางการเมืองทั้งหลายนะครับเรียนย้ำอย่างนี้อีกท่านหนึ่งนะครับคือ พื้นฐานของข้อเสนอเนี่ยนะครับเราเริ่มมาจากที่ว่าบุคคลที่กระทำความผิด ต่างๆที่เราจะได้จะให้นิรโทษกรรมหรือได้รับเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการชี้ขาดความขัดแย้งเนี่ยนะครับคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งเนี่ยนะ เราตั้งฐานนี้ครับคือบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะครับกระทำความผิดไปเนี่ยนะครับ โดยสภาพการของการกระทำความผิดเขาเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดอาญาในลักษณะที่เป็นโดยตัวมันเอง เป็นความผิดอาญาแบบเช่น คือคือโดยธรรมชาติของการทำผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องความผิดอาญาจริงๆลักวิ่งชิงปล้นอะไรเงี้ยหรือถ้าหากมันมีความผิดอาญาเจือสมผสมกันอยู่บ้างเนี่ย เรื่องต่างๆเนี่ยมันเกิดจากมูลเหตุจูงใจทางการเมืองผลักดันให้เขาออกมากระทำ ไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆไปตะโกนด่าใครนั่งอยู่เฉยๆไปเผาจวนผู้ว่าถูกไหมฮะทุกอย่างมันเกิดจากมูลเหตุจูงใจทางการเมืองที่ผลักดันให้เขาออกมาทำและมูลเหตุจูงใจทางการเมืองที่ว่าเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าทุกเหตุการณ์ทางการเมืองเราตีเส้นไว้ตั้งแต่หลัง สิบเก้า กันยายน สี่เก้า หลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า เป็นต้นมาและมันมีเหตุการณ์ ชุมนุมกันไปชุมนุมกันมาหลายครั้งโต้เถียงโต้แย้งขัดแย้งกันหลายครั้งหลายกรณีนะครับดังนั้นพื้นฐานของเราเริ่มมาจากตรงนี้นะครับ แล้วข้อเสนออันนี้นะครับเรียนให้ทุกท่านทราบว่าเรานั่งคิดนั่งเขียนขึ้นมาเนี่ยเราเขียนในลักษณะที่เป็นภาวะวิสัยหรือ objective มากที่สุด คือเขียนโดยที่ไม่ดูว่าสีไหนใครเป็นสีใดสีหนึ่งเขียนโดยครอบคลุมทุกฝ่ายของผู้ชุมนุมทุกฝ่ายเพียงแต่ว่าถึงเวลามันใช้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าสีแดงอาจจะได้เยอะกว่าคนอื่นเพราะสีแดงเขาถูกดำเนินคดีเยอะกว่า ถูกไหมนี่เป็นโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติตามสภาพความเป็นจริงแต่ตอนเราเขียนเนี่ยเรามองอย่างภาวะวิสัยทั้งหมดนะฮะไม่ได้มองกรณีของ ผู้ชุมนุมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ และย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือข้อเสนออันเนี้ยร่างรัฐธรรมนูญนิรโทษกรรมและการขจัดความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่เกี่ยวกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่ได้รับผลกระทบจากรัฐประหาร สิบเก้า กันยานั่นคนละเรื่องกันครั้งนี้เกี่ยวกับผู้ชุมนุมทางการเมืองเท่านั้นนะครับต้องแยกแยะให้ออกดังนั้นเนี่ยนะครับด้วยพื้นฐานแบบเนี้ยก็เลยหวังว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยข้อเสนอเนี่ยมันถูกผลักดันออกไปในที่สาธารณะมันจะหาฉันทามติ consensus ในหมู่ของประชาชนบุคคลทั่วไปทั้งหมดได้ง่ายกว่าเพราะหนึ่งมันไม่มีคู่ขัดแย้งทางการเมืองลักษณะที่นักการเมืองคนละฝ่ายมาทะเลาะกันว่านิรโทษให้ คุณทักษิณเดี๋ยวคุณทักษิณได้ประโยชน์เดี๋ยวเครือข่ายคุณทักษิณได้ประโยชน์อะไรต่างๆกรณีนี้คือเอาประชาชนผู้ชุมนุมทางการเมืองบุคคลทั่วไปเท่านั้นไม่เกี่ยวกับนักการเมืองจะได้ตัดปัญหาเรื่องนี้มันจะได้หาฉันทามติในการผลักดันเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นไม่งั้นเวลาถ้าเราเสนอเรื่องนี้ไปแล้วมีพ่วงกรณีคุณทักษิณเข้ามาปั๊บก็จะถูกอีกฝ่ายหนึ่งค้านตลอดเวลาท่านก็จะถูกติดคุกไปเรื่อยๆถูกคดีติดตัวไปเรื่อยๆนะนี่คือจุดประสงค์สำคัญที่เราเสนออย่างนี้ออกมานะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับท่านอาจจะดูเอ่อ PowerPoint ที่ผมฉายไปประกอบไปด้วยนะครับ เอาภาพใหญ่ก่อนนะฮะ มันจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆนะครับเห็นไหมฮะทางสีเขียวนี่คือพ้นจากความรับผิดและความ พ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงก็คือนิรโทษกรรม นะฮะทางวงกลมสีเขียวเนี่ย วงกลมสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยนะครับก็คือ ระงับกระบวนการพิจารณาคดีไว้ชั่วคราวคดีที่ค้างอยู่หยุดไว้ชั่วคราวนะฮะคนที่ถูก คุมตัวไว้ชั่วคราวก็ต้องปล่อยออกมาก่อน นะครับแล้วหลังจากนั้นเรื่องของพวกเขาเนี่ยก็เอาเข้าไปสู่คณะกรรมการขจัดความขัดแย้งที่รัฐธรรมนูญนี้จะตั้งขึ้นมาและคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งนี้จะลงไปชี้ขาดนะเรามาดูรายละเอียดทีละกลุ่มนะครับเอากลุ่มแรกก่อนนะครับ กลุ่มนี้นะฮะนิรโทษกรรมทันทีท่านเข้าใจความหมายค่อนข้างชัดเจนแล้วนะว่านิรโทษกรรมคืออะไรคือ ไม่มีความผิดอะไรอีกเลยหลุดไปหมดเลยคดีที่ค้างอยู่ก็หายหมดนะฮะถูกลงโทษไปแล้วก็ถือว่าไม่ได้รับโทษนะฮะหายไปหมดพ้นนิรโทษกรรมนะสิ่งที่ถูกทำว่าถูกตัดสินว่าเป็นความผิดก็คือไม่ผิดนะพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงนะครับ มีกลุ่มใดบ้างนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับคือ ผู้ที่เข้าไป กระทำความผิดนะฮะ ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองห้าสี่แปดหรือพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรสองห้าห้าหนึ่งนะคือตอนมีการชุมนุมหลังรัฐประหารสิบเก้ากันยายนเนี่ย รัฐบาลนะครับก็จะตามไปประกาศพรกบ้างพรบความมั่นคงบ้างใช่ไหมฮะและหลังจากนั้นใครที่ฝ่าฝืนประกาศพวกนี้ก็จะมีความผิดอาญาตามพรกฉุกเฉินตามพรบความมั่นคงปีห้าหนึ่งนะ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับเราให้พ้นจากความผิดและความรับผิดทันทีนะและพูดง่ายๆคือถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้เป็นกฎหมายเมื่อไหร่ปั๊บ พ้นทันทีนิรโทษกรรมทันทีนะฮะนี่คือกลุ่มที่หนึ่งเรียกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับอ่าเรามาดู หนึ่งจุดสอง นะครับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ดทับสอง ผู้ที่เข้าไปร่วมชุมนุมทางการเมืองนะครับตามเขตพื้นที่นะที่มีการประกาศประกาศตามพรกสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรบความมั่นคงเนี่ยเวลาเขาประกาศปุ๊บเขาจะขีดเส้นใช่ไหมฮะว่าพื้นที่จังหวัดไหนบ้างครอบคลุมที่ใดบ้างนะวันไหนถึงวันไหนเขาจะเขียนเอาไว้ผู้ที่เข้าไปชุมนุมพวกนี้แล้วเข้าไปร่วมชุมนุมลักษณะนี้แล้วมีความผิดนะฮะแต่ความผิดนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นความผิดตามตามพระราชกำหนด นะแต่ไปผิดลหุโทษ นะในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมันจะมีความผิดลหุโทษคือโทษเล็กๆน้อยๆปรับนิดหน่อยจำคุกไม่มากนะครับหรือความผิดที่มีโทษปรับอย่างเดียว นะครับหรือความผิด ที่มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีตามกฎหมายอื่นนะกฎหมายอาญาเราเนี่ยเวลาเอาคนติดคุกไม่ได้มีเฉพาะในประมวลอาญานะครับมันมีพรบอื่นๆที่มีโทษอาญาอยู่นะอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีคนผิดพรบอาวุธปืน มีคนผิดพรบวิทยุคมนาคมใช้วิทยุสื่อสารโดยไม่ได้รับอนุญาตผิดพรบจราจรทางบก นะไปกีดขวางทางจราจรอะไรต่างๆพวกนี้ถ้ากำหนดแล้วโทษจำคุกไม่เกินสองปี พ้นผิดทันทีนะฮะกลุ่มที่หนึ่งนะครับผิดตามพรกผิดตามพรบความมั่นคงกลุ่มที่สองคือพวกลหุโทษโทษปรับหรือโทษจำคุกไม่เกินสองปีตามกฎหมายอื่นนะครับนี่คือกลุ่ม กลุ่มแรกกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกคือพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงนะครับ เรามาดูกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มใหญ่ที่สอง กลุ่มคนเหล่านี้นะครับถ้าคดีกำลังอยู่ในกระบวนพิจารณาต้องระงับกระบวนพิจารณาคดีเป็นการชั่วคราวใครที่ถูกจับกุมคุมขังนะครับจับกุมตัวเป็นการชั่วคราวเนี่ยต้องปล่อยตัวทันทีแล้วเรื่องเอาเข้าคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งวินิจฉัย ได้แก่ใครบ้างนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ดทับสาม นะครับคือบรรดาผู้ชุมนุม ที่มันไม่เข้ากลุ่มแรกเนี่ย ผู้ชุมนุมเนี่ยที่กระทำความผิดแต่เป็นความผิดที่ไม่เข้ากลุ่มแรกเลยกลุ่มสีเขียวๆเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ เช่นโทษอาจจะสูงเกินโทษอาจจะ ห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีโทษสูงๆเนี่ยนะครับหรือเข้าไปชุมนุมแต่ไม่ได้ทำผิดพรกทำผิดความผิดฐานอื่นที่มีโทษสูงขึ้นไป พวกนี้นะครับเอาเข้ากรรมการวินิจกรรมการขจัดความขัดแย้งกรรมการขจัดความขัดแย้งก็จะดูว่าความผิดของคุณที่คุณทำลงไปนั้นเนี่ยมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองที่เชื่อมไปถึงรัฐประหารสิบเก้ากันยาหรือไม่ ถ้ามีเป็นมูลเหตุจูงใจปั๊บ คณะกรรมการชุดนี้ก็จะวินิจฉัยว่าให้นิรโทษกรรม ถ้า ดูแล้วบอกว่าไม่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองก็ดำเนินกระบวนพิจารณาตามกระบวนตามปกติต่อไปนะฮะ กลุ่มย่อยที่สองของกลุ่มใหญ่ที่สองนะครับหรือ สองจุดสอง นะครับ มันจะมีบางกรณีที่บุคคลที่ไม่ได้เข้าไปร่วมชุมนุมทางการเมือง นะ มันอาจจะมีบางกรณีที่เข้าไปอาจจะจัดเวทีชุมนุมเล็กๆแล้วมันเวทีนั้นเนี่ยคือไม่มีการประกาศพรกตรงแถวแถวนั้นเป็นเขตนั้นเป็นชุมนุมตามจุดเล็กๆต่างๆสิบห้าคนยี่สิบคนสามสิบคนหรือบางทีนั่งอยู่กับบ้านไม่ได้ออกไปชุมนุมอะไรเลยนะ แล้วการกระทำของเขาเหล่านั้นเนี่ยไปเป็นความผิด นะฮะมีโทษอาญาเนี่ยนะครับแล้วเรามาดูว่า ความผิดเหล่านั้นเนี่ยมันมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองผลักดันออกไปให้เขาทำผิดหรือไม่นะ ถ้ามี นะครับ คณะกรรมการชุดนี้ก็จะวินิจฉัยว่ามีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองผลก็คือนิรโทษกรรมถ้าดูแล้วไม่เกี่ยวข้องกับมูลเหตุจูงใจทางการเมืองใดทั้งสิ้นก็ดำเนินกระบวนพิจารณาตามปกตินะครับ นี่คือ นะฮะทั้งสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับท่านจะดูแผนผังอันนี้นะฮะเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับมีพ้นทันทีนิรโทษกรรมทันทีกับเอาเข้ากรรมการขจัดความขัดแย้งนะครับแล้วก็ ทั้งสองกลุ่มนี้นะครับถ้าเกิดมีความผิดตามพันธกรณีตามกฎหมายระหว่างประเทศนี่เราไม่ได้นิรโทษนะครับส่วนเรื่องใดบ้างนี่ต้องให้ขึ้นอยู่กับกรรมการขจัดความขัดแย้งเขาจะพิจารณาเอานะครับนี่คือการจำแนกประเภทนะครับบุคคลที่จะได้รับการนิรโทษหรือบุคคลที่ได้รับการปล่อยตัวไปชั่วคราวระงับกระบวนพิจารณาคดีชั่วคราวเพื่อรอกรรมการวินิจฉัยแต่กรรมการขจัดความขัดแย้งวินิจฉัยท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องทำให้มันวุ่นวาย ทำไมเราไม่ประกาศโครมเดียวนิรโทษกรรมตีวันที่เอา ตั้งแต่สิบเก้ากันยาถึงวันไหนนิรโทษพรึบพร้อมเดียวพร้อมกันหมดคำตอบก็คือว่า อย่างที่ เอ่อเราได้เรียนกันตั้งแต่ตอนแรกคือการนิรโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยนะครับมันทำยากกว่าครั้งอื่นๆเพราะ มันปล่อยเวลาทอดยาวนานมาขึ้นปีที่เจ็ด หลังสิบเก้ากันยามาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์หลายครั้งมากถ้าท่านสังเกตการนิรโทษกรรมในสมัยประวัติศาสตร์กฎหมายเราที่เราทำกันมาหลายทีเนี่ยนะมันชุมนุมเสร็จปุ๊บมันก็นิรโทษทันทีนะตอนปีสามห้าเนี่ยออกพรกนิรโทษปีสามห้าเนี่ยก็คือทั้งตัวเจ้าหน้าที่ทั้งตัวผู้ชุมนุมไปพร้อมกันหมด พอมาตอนหกตุลาก็เหมือนกันคือเอานักศึกษาไปติดคุกก่อนนะครับสักสองปีแล้วค่อยมานิรโทษตามทีหลังนะแต่มันนิรโทษโดยอาศัยจุดเกาะเกี่ยวในเหตุการณ์เดียวนะฮะ พฤษภาสามห้าเกาะไว้ในกับการชุมนุมตอนพฤษภาสามห้า หกตุลาหนึ่งเก้าก็คือเกาะไว้กับการชุมนุมหกตุลาหนึ่งเก้า แต่ครั้งนี้มันเกิดชุมนุมเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยมันชุมนุมหลายครั้งหลายหนมันมีการแสดงความเห็นเต็มไปหมดแล้วถ้าเรานิรโทษทั้งหมดเลยเนี่ยมันแยกมันยากมันแยกมันยากยากที่จะแยกออกจากกันนะเพราะมันมีเหตุการณ์ไม่เหมือนกันแต่ละเรื่องแต่ละการชุมนุมแต่ละครั้งมันมีเรื่องไม่เหมือนกันดังนั้นจึงต้องแบ่งไว้เป็นสองอันคืออันที่หนึ่งพ้นทันทีอันที่สองระงับกระบวนพิจารณาไปก่อนปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนนะครับแล้วก็เอาคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งลงไปวินิจฉัยนะฮะนี่คือเป็นสาเหตุที่เราต้องจำแนกประเภททีนี้ดังนั้นท่านจะเห็นได้ว่าองค์กรที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งตามรัฐธรรมนูญอันนี้ก็คือคณะกรรมการขจัดความขัดแย้ง ท่านลองดูนะฮะว่าที่มามาจากอะไรนะฮะเราเอาให้มันเล็กห้าคนเท่านั้นเพราะว่าถ้าองค์กรใหญ่เนี่ยมันพิจารณากันเนี่ยมันยากนะครับห้าคนเนี่ยมันทำงานคล่องตัวรวดเร็ว ห้าคนเนี่ยเราเอาจุดเชื่อมโยงเนี่ยนะครับ ท่านจะสังเกตว่า องค์ประกอบที่หนึ่งเนี่ยเชื่อมไว้กับคณะรัฐมนตรีเพื่ออะไร เพราะคณะรัฐมนตรีเป็นฝ่ายบริหารรู้งบประมาณรู้กลไกระบบราชการต่างๆทั้งหมดในฐานะฝ่ายบริหารต้องเอาคนที่คณะรัฐมนตรีเลือกมาหนึ่งคนไม่ใช่เอารัฐมนตรีนะครับเอาคณะรัฐมนตรีไปเลือกมาบุคคลใดก็ได้หนึ่งคนนะมานั่งอยู่กรรมการชุดนี้นะ องค์ประกอบที่สองเนี่ยนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสองคนเอาตัวสสเนี่ยนะฮะ โดยเอาคนหนึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลอีกคนหนึ่งเป็นฝ่ายค้านเพื่อจะได้ดุลยภาพกันนะองค์ประกอบที่สามนะครับเนื่องจากว่ากรรมการชุดนี้จำเป็นต้องลงไปทำงานในทางกฎหมายอยู่บ้างนะฮะเรื่องสำคัญเลยลงไปวินิจฉัยชี้ขาดและอาจจะต้องเขียนคำวินิจฉัยออกมาดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีผู้พิพากษาอาชีพเข้ามานะฮะเราก็เสนอให้มีผู้พิพากษาหรืออดีตผู้พิพากษาก็ได้นะฮะโดยเอาจุดเกาะเกี่ยวให้ไปเชื่อมโยงกับตัวแทนประชาชนก็คือเอารัฐสภาไปเลือกนะว่าจะผู้พิพากษาหรืออดีตผู้พิพากษาคนไหนเข้ามาเป็นกรรมการขจัดความขัดแย้ง องค์ประกอบที่สี่นะครับอันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญในกระบวนการยุติธรรมก็คือพนักงานอัยการนะเช่นเดียวกันก็คือเราเอาไปเชื่อมโยงกับตัวแทนประชาชนให้รัฐสภาเป็นคนเลือกนะเอาพนักงานอัยการหรืออดีตพนักงานอัยการหนึ่งคนนะเข้ามาอยู่ในกรรมการชุดนี้รวมแล้วทั้งหมดห้าคนนะ กรรมการชุดนี้สถานะเป็นอะไรนะครับไม่ได้เป็นฝ่ายปกครองไม่ได้สังกัดรัฐบาลไม่ได้เป็นอะไรเลยนะฮะไม่ได้เป็นศาลอะไรแต่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อกรณีนี้กรณีเดียวโดยเฉพาะ เสร็จภารกิจนี้แล้วก็จบ ตั้งขึ้นมาเพื่อกรณีนี้ขจัดความขัดแย้งนิรโทษกรรมครั้งนี้ให้มันจบนะครับเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะฮะใช้อำนาจในระดับรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นเราก็เลยเขียนต่อไปว่าคำวินิจฉัยของกรรมการชุดนี้เมื่อวินิจฉัยมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่สุดผูกพันทุกองค์กรทันทีนะฮะเป็นที่สุดผูกพันทุกองค์กรทันทีไม่สามารถเป็นวัตถุแห่งการพิจารณาคดีได้โดยศาลหรือองค์กรอื่นใดอีกแล้วคือไม่มีใครไปโต้แย้งที่ศาลได้อีกนะฮะ เพราะว่าศาลในเวลาพิจารณาเนี่ยศาลจะพิจารณาโดยเอาองค์ประกอบทางกฎหมายเป็นหลักในขณะที่กรรมการชุดเนี้ยการพิจารณาเอาเรื่องมูลเหตุจูงใจทางการเมืองเข้ามาผสมด้วยนะฮะดังนั้นถ้าเอาไปให้ศาลรีวิวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพูดง่ายคือ มันเปิดหนังสือคนละเล่มละท่านนึกออกไหมฮะมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้นะดังนั้นเราเลยบอกว่าองค์กรอันเนี้ยคณะกรรมการวินิจฉัยความขัดแย้งเนี่ยคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งเนี่ยวินิจฉัยแล้วเป็นที่สุดทันทีไปโต้แย้งที่ศาลหรือองค์กรอื่นใดอีกไม่ได้นะครับนี่ก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมคร่าวๆนะครับผมเรียนว่า ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเป็นครั้งสำคัญก็คือว่า ถ้าข้อเสนอแบบนี้ได้ได้รับการยอมรับได้รับการผลักดันในที่สาธารณชนหรือผลักดันจนเกิดความสำเร็จเนี่ยมันจะเกิดความสำคัญในในในระบบการเมืองการปกครองในประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของไทยอย่างยิ่งนะครับ นะอันที่หนึ่งนะครับคือ มันจะสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองขึ้นมาใหม่ในประเทศนี้นะฮะคือ หลังเหตุการณ์ชุมนุมความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ย เราจะไม่มีการนิรโทษกรรมโดยพร้อมกันหมด เราจะนิรโทษกรรมเฉพาะคนที่เขาเข้าไปชุมนุมบรรดาเจ้าหน้าที่ที่สั่งการหรือฝ่ายปฏิบัติการต่างๆเราไม่นิรโทษเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเรานิรโทษเนี่ยหกตุลาหนึ่งเก้า สิบสี่ตุลาหนึ่งหก หกตุลาหนึ่งเก้าหรือว่า พฤษภาสามห้าเนี่ยเวลานิรโทษกรรมเนี่ยมันนิรโทษกรรมแบบยื่นหมูยื่นแมวแลกกัน ถูกไหมครับประชาชนก็ต้องยอมเพราะอยากออกจากคุกในขณะเดียวกันก็โอเคผมก็ไม่ไปสืบสาวราวเรื่องแล้วว่าใครเป็นคนสั่งการใครเป็นคนปฏิบัติการต่างๆครั้งนี้ถ้าทำสำเร็จมันจะสร้างวัฒนธรรมอันนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วถามว่าเราใจร้ายกับเจ้าหน้าที่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่นะครับถ้าเจ้าหน้าที่คุณปฏิบัติการตามกรอบของกฎหมายเนี่ยคุณหลุดโดยหลักกฎหมายทั่วๆไปตามมาแล้วก็หลุดโดยมาตราสิบเจ็ดของพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่แล้วนั่นก็คือถ้าคุณสิ่งที่คุณทำมันไม่ผิดให้ตายมันก็ไม่ผิดแต่ถ้าสิ่งที่คุณทำมันผิดมันก็ต้องผิด นึกออกไหมฮะถ้าคุณไปปฏิบัติหน้าที่สลายชุมนุมโดยที่ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ผิดอยู่แล้วนะก็ไม่จำเป็นต้องนิรโทษนะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องรับภาระพิสูจน์มากขึ้นในการมาพิสูจน์ว่าตัวคุณมันไม่ได้ทำผิดคุณทำอยู่ในกรอบกฎหมายทั้งหมดนะนี่คือถ้าอันนี้สำเร็จมันจะความสำคัญได้ข้อที่หนึ่งนะคือเรื่องนี้ ความสำคัญข้อที่สองเนี่ยถ้าอันนี้มันสำเร็จแล้วมันหา consensus ฉันทามติร่วมกันทุกฝ่ายสีแดงสีเหลืองฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านได้เนี่ยมันจะเป็นหมุดหมายเหมือนเขาเรียกก้อนหินก้อนที่หนึ่งที่โยนลงไปแล้วว่าไอ้เรื่องขจัดความขัดแย้งเนี่ยมันสามารถตั้งโต๊ะคุยกันได้ทั้งสองข้าง เพราะครั้งนี้เนี่ยนะครับถ้าผมนึกภาพไม่ออกว่ามันจะมีใครที่จะมาค้านเรื่องนี้เพราะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลเรื่องฝ่ายค้านเรื่องอะไรเลยนึกออกไหมฮะ ผมถามง่ายๆอ่ะสมมติวันนี้มีผลประกาศใช้คนออกจากคุกมาเนี่ย พรรคฝ่ายค้านเขาเดือดร้อนเสียหายไหม ไม่เห็นมีอะไรเสียหายเพราะคนกลุ่มนี้เขาก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้เข้าไปชิงชัยตำแหน่งสสตัวอะไรคือเขาคือพี่น้องประชาชนคนทั่วไปธรรมดา ถ้าทำมันนี้สำเร็จมันเป็นการพิสูจน์ว่าเนี่ยมันสามารถทำให้คนเนี่ยแม้จะคิดเห็นทางการเมืองต่างกันเนี่ยมันยังเป็นเพื่อนร่วมชาติกันอยู่ นะฮะมันยังเป็นเพื่อนร่วมชาติกันอยู่ได้ได้ว่าเออเนี่ยเห็นไหมถึงเวลาเราขจัดเออเราทะเลาะเบาะแว้งเรื่องความเห็นทางการเมืองแตกต่างกันเนี่ยมันก็ไม่ควรเอาใครมาติดคุกนะฮะ ถ้า <coughs> มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองผลักดันให้เขาออกไปทำความผิดอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นถ้านิรโทษกันได้เนี่ยมันหาฉันทามติได้นะครับแล้วมันจะเป็นการปูทางในเรื่องไอ้การปรองดองทั้งหลายเนี่ยนะฮะต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีนะฮะที่ผมคิดว่าถ้าเรื่องนี้สำเร็จนะมันจะเกิดเรื่องวัฒนธรรมทางการเมืองใหม่ๆขึ้นในในประเทศแห่งนี้นะฮะขอบคุณครับ
ผมมี ผมมีประเด็นเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับคือหลายคนเนี่ยคงจะเห็นนะครับว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เราทำกันขึ้นมาเนี่ย เอ่อมันอาจจะมีประเด็น